ได้หลายร้อยอยู่นะคะ
ค่ะ คลิปนี้อยู่กับแม่บุญถิ่นนะคะ แม่บุญถิ่นก็ไปหาเห็ดมาแล้วนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ เห็ดไข่นะคะ
แม่บุญถิ่นนะคะ ดีใจด้วยนะ
ค่ะ ค่อยบ่เห็น
ดีใจนำเพื่อนค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะ มีหลายชนิดนะคะ
เพื่อนยูทูบนะคะ เพื่อนยูทูบ
มีทั้งเห็ดเผาะก็มีนะคะ เห็ดเต็มตลาดน้อยหน้าบ้านลุงพล มาซื้อได้เลยค่ะ สวยๆ ทั้งนั้นเลย นี่เห็ดตะไคร้
มีเห็ดหลากหลายชนิดนะคะ เดี๋ยวให้ดูเนาะ
มาดูเลย อ้าว
เดี๋ยวให้ FC ดู
เห็ดตะไคร้
นี่นะคะ
เขียดจับกบ กบก็เก่งนะคะ ไม่ใช่แต่จะหาเห็ดหาหน่อไม้นะคะ
ค่ะ นี่เห็ด
กบเขียดนี่อย่าให้ได้ยิน
ช่วงนี้เห็ดละโงกมันใกล้สิเบิดแล้วเนาะ ก็มีแต่เห็ดไข่
เห็ดเผาะนะคะ
แม่ดา แม่บุญถิ่น
ต่อไปนี้ก็จะมีเห็ดไข่ เห็ดละโงกค่ะ เดี๋ยวก็มีมาอีกนะคะ เดี๋ยวก็มีมาอีก
เห็ดผึ้งนะคะ เห็ดผึ้ง
เดี๋ยวของป้าต้อมมาอีก
แต่ป้าต้อมไม่ทำยูทูบเนาะ มีแต่แม่ดากับแม่บุญถิ่นทำยูทูบ
ก็เรา
เห็ดตะไคร้นะคะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวแม่ต้อมก็เอามาเนี่ยก็จะมา
เห็ดตะไคร้บาน
แม่ต้อมมา
ทางโน้นได้เห็ดแดง
ค่ะ
เห็ดปูน
เห็ดแดงก่อ
เห็ดแดงก่อ สวยมากเลย น่ากินมาก
ก็อร่อยมากเลย หวาน
เดี๋ยวยายบุญเจอก็มา
เดี๋ยวยายบุญเจอก็ไปเหมือนกัน
เดี๋ยวป้าวิทย์ก็เอามาเยอะวันนี้นะ
เห็นไหมคะ เห็ดตะไคร้
เขาไม่ทำเลย ข
อบคุณนะคะที่รับชมด้วยกันค่ะ ขอบคุณนะคะ
อย่าคงไป
นะคะ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ
เห็ดค่ะ เห็ดค่ะ
ใครจะกินแกงเห็ดเผาะก็เอาไปแกง เอาไปแกงมายำเลย ยาบยาบ
ไข่เจียว
นี่นะคะ เห็ด
ว่าโค
เห็ดหน้าแร่นะคะ เห็ดหน้าแร่จะเป็นสีแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่า
เห็ดหน้าแร่ก็กำลังจะออก
เห็ดหน้าแร่หน้าหมองนะคะ
เห็ดมีหลายชนิดนะคะ
แต่ว่าเห็ดไข่นี่หอยกินไปแล้วนะคะ หอยก็กินไปก่อนแล้วเด้อ
เดี๋ยวเก็บหอยภูเขามาขายอีก
ทั้งหอยทั้งเต่า แต่เราไม่ไปเจอตอนที่มันกิน
อุ้ย เต่าก็กินเห็ด
เอา ข้อยอยากกินหอยภูเขา
เนี่ย พันเต่าแล้ว
ข้อยอยากกินปูภูเขา หอยภูเขา
เดี๋ยวมันก็มี จักหน่อยก็มี
หอยก็กินไปแล้ว นี่นะคะ
อันปูภูเขาน่ะ ปูคาย
เห็ดหน้าแร่เนาะ เห็ดหน้าแร่นี่ เขาเรียกว่าเห็ดหน้าแร่
ปูคายตัวใหญ่ๆ
นะคะ อันนี้เห็ดน้ำนมค่ะ
16 ชนิดนะคะพี่ออส
ค่ะ
พอเราเด็ด
ตอนนี้อาจจะไม่ถึง แต่ว่าที่เรานับเพิ่มไง จะมีเห็ดตะโล่
แล้วก็หยดติ๊ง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 เลยนะคะ
เห็ดตะโล่ เห็ดแล้วก็เห็ดสีแดงๆ อ่ะ
เออ นี่ก็เกือบ
เริ่มหยดแล้วนะคะ น้ำนมนะคะ
ปูนแดง เห็ดแดงก่อ เห็ดแดงก่อด้วย
ถ้าเราเก็บใหม่ๆ นี่
เห็ดแดง เห็ดน้ำหมากก็อร่อย
นี่แล้วถ้าป่นนะอย่างนี้นะอร่อย
นี่นี่นี่แบบนี้
ถ้าหนุ่มๆ ยังไม่หอมป่นนะ
แบบนี้
เวลาเอาไปป่นเถอะ น้าออกกินละแม่
เนาะ
ปิ้งเลย
ปิ้งป่นเถอะกินละแม่ เห็นเยอะเขากิน
ไม่ได้ดู
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่
คือบอกเอาให้หมดอันนุ่มนี่นะ
ยังไรเก็บเอา เฮาก็เบิ่ง นี่ค่ะ เห็ดตะไคร้นะคะ
เสร็จแล้วก็ลงอีก
สวยๆ งามๆ
สวัสดีนะคะ ทั้งเจ็ดท่านนะคะ ขอบคุณนะคะที่ยังอยู่เด้อ ขอบคุณ
ดูเห็ดกองเห็ด โอ้ มันเริ่มเลย
ดูเห็ดเห็ดไปเรื่อยๆ นะคะ ดูเห็ดเห็ดไปเรื่อยๆ เนาะ
สวยงามๆ นะคะ มีทั้งเห็ดไข่ เห็ดเผาะ เผาะมี เห็ดผึ้งก็มี ค่ะ
หน่อไม้ค่ะ หน่อไม้
หน่อไม้ไหลบ่แตน
นะคะ ดอกใหญ่ใหญ่
หน่อไม้ไร่ หน่อไม้ไร่ ไม่ได้
สวยงามๆ เลย
นะ เห็ดหน่อไม้นะถุงเท่าไหร่
80 บาทค่ะ
เห็นไหมคะ เห็ด
อันนี้เห็ดแม่ดาก็สวยค่ะ
ค่ะ เห็ดแม่ดาก็สวย
เห็ดแม่ดาก็สวยนะคะ มีหน่อไม้นางดินด้วย
ค่ะ
มีมะนาวเยอะเลย
อ่ะ หมดแล้ว เหลือแต่ซีดๆ มัน
แม่ดาก็ได้เห็ดมาถุง
ถ้าใครชอบกินปิ้งก็ไปล้างเลย ยายโจ้มีไฟอยู่ ไปปิ้งไม่นานมันก็สุก
ว่างอยู่นะ
ค่ะ
ดอกจักบาทเนาะหวาน
ขายเป็นขีดค่ะ
มีเงิน 20 บาทนี่สิซื้อได้อยู่บ่ ได้จักดอกนึง
ได้ 20 บาทก็เอาแบบนี้นะ เจ้าก็ได้นี่
ไปปิ้งป่นบ่
ไปปิ้งป่นนี่หอมเลยนะนี่นะ แนวนั้นบ่หอม
นั่น ลูกบังดังไฟไปนั่น
เห็นไหมคะ เห็ด
นั่นน่ะ ไฟดังไว้แล้ว
นี่นี่นี่ เตาปลาร้าว่างเอามาปิ้งเลยพี่ฮันนี่
อืม
ใส่ละ 20 บาท เอามา 20 บาทจะไป
โอ้ ก็ถามเขาก็ได้
ขายให้มันอย่างนี้ 20 บาทนะ
ได้แต่ปิ้งกันนะ
20 บาทขาย เอามาเบิ่ง 20 บาทขาย
นี่ไง นี่ไง ลองเอาไปชั่งดู
เอาดอกบานๆ ก็ได้ ไม่ต้องเอาดอกอันนี้ เอาดอกสวยนะไว้ เอาดอกสวยไว้ เอาดอกสวยไว้ ไม่เอาดอกสวย
เห็นไหมคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
นี่จะ
มันบาน